ฟังนะคะงวดประจำวันที่
วันไม่ตรงกับอันนั้น
งวดประจำวันที่
มันไม่ตรงจะตัดต่อ เขา
งวดประจำ วันที่ สิบหกมีนา งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม หมื่นสองแล้ว หนึ่งขอฟันตัวนี้ ปากกาก็บ่ดี เสียไปใส่บุ สีดำนั่น หาให้แน่ ป้า
อืม
ไม่ในนั้นไม่มีแล้ว
อันนี้จะสีน้ำเงินอ่ะ วันนั้นติดไหม
บ่มันบ่ติดแล้วเนาะ
เห็นไหม ระวังด้วย
มาเตรียมแคปหน้าจอ เยสิจือ เยสิจือ ทุกคนค่ะสวัสดี หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย คนดู หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย คนดู เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ฟังให้ดีนะคะ รัฐบาลไทยใครบอกว่าแม่ไม่รู้ว่าจะเล่นเลขไหนดีหนึ่งจัดให้แล้วเน้นๆหางเดียว แต่ขออย่างเดียวฟังให้ดีนะคะหนึ่งเป็นผู้ให้หนึ่งไม่สามารถซื้อได้หนึ่งไม่อย่างรู้ว่าเลขจะออกอะไรเข้ามาแล้วสี่งวดติดแต่ก็การันตีและยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่อย่างรู้ว่าเลขจะออกอะไรแต่ถามว่ามีความมั่นหน้ามั่นใจไหมพอสมควรค่ะถ้าไม่มั่นหน้าไม่มั่นใจไม่นั่งอยู่ตรงนี้มาได้นะคะหนึ่งเข้ามาในวงการนี้เพียงแค่ระยะเวลาสองปีแต่หนึ่งมั่นใจว่าหนึ่งมีชื่อเสียงเป็นเป็นคนให้หวยอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วกัน อย่างน้อยหนึ่งกราบขอบคุณแม่จำเนียนนะคะที่เคยเอาแนวทางของหนึ่งไปออกในหลายๆงวดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะฟังให้ดีเลยนะคะลูกค้าขาหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งไม่ใช่อาจารย์หนึ่งไม่มีสูตรในการคำนวณเพราะฉะนั้นหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางลูกค้าชอบตามได้เลยไม่ชอบผ่านถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะหนึ่งคือแม่ค้าขายเครื่องรางหนึ่งไม่ใช่ อาจารย์อย่าเรียกหนึ่งว่าอาจารย์นะคะอย่าเรียกหนึ่งว่าอาจารย์โอเคบอซีให้แคปหน้าจอคนถามว่า มือนี่ เรามักตัวใดมักตัวเดียวค่ะ หางเดียวหนูชอบตัวเดียวเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหนึ่งขอให้แคปตัวนี้ก่อนหนึ่งฟัน รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขออนุญาตฟันที่ กลับกล้องก่อนค่ะ ว่าต้องตื่นเต้นปะนั่น หนึ่งค่ะใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งขึ้นมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งใครเดี๋ยวหางเดียวให้แคปต่อเลยรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะแคปตัวฟันก่อนฟันหนึ่งค่ะ ฟันหนึ่ง ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งมาค่ะ ฟันหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยคนดูฟังนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบผ่านขอคนกดหนึ่งขึ้นมาให้หนึ่งสักสิบคนนะคะสักสิบคนเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหางเดียวต่อเลย
อืม
โอ้เลิศกดหนึ่งไวมากอ่ะสองหมื่นคนดูลูกค้าขาขอหางเดียวรัฐบาลไทย เอาไปค่ะ งวดที่แล้วเข้าเลขทูปปู่ งวดที่แล้วเข้าเลขทูปปู่ สามแปด งวดที่แล้วเข้าเลขทูปปู่สามแปด งวดนี้ใครรอเลขปู่วันที่สิบสี่หนึ่งทำการบวงสรวงจะลงให้ลูกค้าในกลุ่มก่อนลงให้ลูกเพจในกลุ่มก่อนนะคะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะหางเดียวเม็ดเดียว พอ หางเดียวเม็ดเดียวค่ะ ฟังนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเลขเข้ามาไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับสักบาทเดียวไม่รับไม่เอาใครงบน้อยเล่นหางเดียวค่ะ ก็มั่นใจอยู่บ่มั่นใจบ่บ่กล้ามาให้จังสี่ดอก อีหลี ก็มั่นอยู่นะ หนูก็มั่นอยู่ หนูขออย่างเดียวค่ะ เลขเข้าขออย่างเดียวไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟไม่เอาอะไรทั้งสิ้นค่าของค่าครูไม่มีนะคะไม่มี แนวทางที่หนึ่งได้มาหนึ่งเลยได้มาจากเซนส์ความรู้สึกของตัวเองสองได้จากการจุดธูปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งกราบไหว้ปีเสียเอยหรือว่าปู่เอยนะคะหรือตะไคร่ นะคะเลขเข้ามาไม่รับค่าน้ำใจสักบาทเดียว ไม่รับค่ะ บอกเลยว่าวอีหลีว่าวอีหลีบ่รับอีหลีค่ะหนึ่งให้เลขมาสองปีหนึ่งไม่เคยรับค่าน้ำใจลูกค้าและถามว่าถ้าหนึ่งให้เลขไม่แม่นหนึ่งไม่ดังมาได้จนถึงทุกวันนี้ กล้าพูดคำนี้แหละค่ะ ถ้าให้เลขไม่แม่นไม่ดังมาจนถึงทุกวันนี้ปีนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติดตั้งแต่ต้นปีมายังไม่หลุดเลย ตั้งแต่ต้นปีมายังไม่หลุดเลยปีนี้เข้ามาแล้วสี่งวดติด เราเดินทางต่องวดที่ห้า งวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใส่เสื้อสี ส้ม เสื้อสีส้ม นะคะ เสื้อสีส้มสีส้มไม่มีใส่สีน้ำตาลแต่ขอเน้นสีส้ม เพราะสีส้มเราจะปังกว่าสีน้ำตาล ขอเน้นเสื้อสีส้มชุดสีส้มเสื้อในเรืองแสงสีส้มกางเกงในเรืองแสงสีส้มก็ได้ ขอเป็นสีส้ม แต่งมารอรับทรัพย์กันเลยสีส้มมั่นใจงวดนี้มั่นหน้ามั่นโหนก
บอล
พอสมควร
บอล
นะคะ เออมั่นหน้ามั่นโหนกพอสมควรมั่นหน้ามั่นโหนกว่าว่าเถอะ เออ อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพันคนดู อยากให้เห็นเหรียญปู่มีใครอยากเห็นเหรียญปู่ไหม มีใครอยากเห็นเหรียญปู่กดห้ามา เหรียญปู่จะเปิดให้จองโหตื่นเต้นมากเลยพอบอกจะเปิดจองเหรียญปู่ทุกคนอยากได้เพราะเหรียญปู่เนี่ยด้านหน้าจะเป็นรูป ปู่อนันตะด้านหลังจะเป็นรูปอาจารย์หนึ่งเองนะคะ โอ้ยจะเป็นรอคักนะ หล่อมากค่ะ ได้เห็นแบบนะเป็นแบบนะคะขอใช้คำว่าแบบนะเพราะว่าเหรียญจริงยังเอาให้ดูไม่ได้อยู่ในอยู่ในประลัมพิธีอยู่ก็คือจะไม่หยิบออกมาเหรียญปู่เนี่ยทำพิธีปลุกเสกทั้งหมดเก้าสิบเก้าวัน เก้าสิบเก้าวัน ใครไม่ทันกล่องสุ่มเดี๋ยวหนึ่งวนให้นะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มจะเริ่มแพ็คกล่องสุ่มนะคะแล้วก็กล่องสุ่มจะเป็นสุ่มแจกแหวนทองค่ะ สุ่มแจกแหวนทองหนึ่งร้อยห้าสิบวง ให้ดูคร่าวๆก่อนนะสุ่มแจกแหวนทองหนึ่งร้อยห้าสิบวงเงินสด หนึ่งพันห้าสิบ คนนะคะแล้วก็เงินสดห้าร้อยบาทอีกยี่สิบคนต้องแจ้งก่อนนะกล่องสุ่มหนึ่งไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่ามันเป็นสุ่มราคาหลักร้อยไม่ได้สุ่มเป็นราคาเป็นพันนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ไม่เคยดราม่ากล่องสุ่มหนึ่งเลยเพราะว่าเปิดทีไรทุกคนทุกคนแบบแม่ขอกล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่มผู้ใดไม่สิมาจัดซุมือบ่ได้หรอกค่ะมันจัดซุมือบ่ได้